เฮ้ยอะไรวิ่งหลังคาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรวิ่งบนหลังคาทุกคน
มาใกล้ๆที่ได้ยินเสียงเร็วๆ เสียงมันวิ่งอยู่เนี่ย เฮ้ย จริงๆ จริงๆเสียงอะไรมาไปใกล้ๆ เออไปทางนู้นน่ะนั่น
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใครครับ
เฮ้ยไปทางนู้นเฮ้ยไอ้นั้น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
รอบนี้คือแบบ ลมมันมาแรงมากเลยนะทุกคนตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่แฟง
อะไร
นั่น
พี่แฟง
อะไร
เฮ้ย
เห็นไหมพี่
เฮ้ย น้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องนั้น ใครวะ เฮ้ย ไปไหนวะนั้น ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็คืนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนที่บ้านร้างกลางทุ่งนานะครับ ที่ผัวเนี่ยเมายาแล้วก็คิดว่าเมียตัวเองเนี่ยมีชู้ก็เลยเอาปืนเนี่ยมาสังหารลูกกับเมียเลยนะทุกคนคืนนี้ ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้แต่คืนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมพาแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยทุกคนแล้วก็ ไม่ได้มีคนเดียวนะแขกรับเชิญของผมอ่ะ มีจะร่วมพิสูจน์ทั้งหมดคืนนี้3คนนะครับนี่นะครับคืนแรกก็คนแรกก็น่าจะเป็นน้องชายของผมเองนะครับผม
สวัสดีครับน้องนานะครับ
ก็คืนนี้เป็นไงบรรยากาศ
โอ้น้าขนลุกพี่น้าขนลุกมากพี่
ขนลุกไหม
ขนลุกพี่เข้ามาก็รู้เลยพี่ น่ากลัวพี่วังเวงมาก
ทุกคนครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือเพื่อนนะครับผมเพื่อนที่สมัยที่เขาคืออายุเนี่ยน่าจะแบบห่างกับผมเยอะมากเลยแต่เป็นเพื่อนสมัยที่ทำงานเป็นยามด้วยกันนะอะไรแบบเนี้ยคือนับถือกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อนะครับทุกคนก็คือนี่นะครับ ป้าเองสุภัสเข้ามาแล้ว เป็นป้านะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มครับ
นี่นะครับก็คือ ชื่อหนุ่มนะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยเคยทำงานยามด้วยกันแล้วก็เคยลำบากนะตอนนี้ก็ป๋าเขาก็กลับมาทำธุรกิจตัวเองนะทุกคนเป็นธุรกิจกรงนกนะสำหรับใครที่
อืม อืม
ดูคลิปนี้ก็ถ้าอยากสนับสนุนหรือว่าอยากเข้าไปดูเพจนะทุกคนก็มีผลิตและจำหน่ายพเนียดกรงนกทุกชนิดใบสุพรรณนะทุกคนก็เป็นเพื่อนที่เคยทำงานสมัยยามด้วยกันนะครับก็นับถือกันเป็นพ่อลูกเป็นพี่เป็นน้องนะทุกคนถ้ายังไงคืนนี้ก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาพร้อมไหม
พร้อมพี่
พร้อมอ่ะ
พร้อมพร้อม
พร้อมจะไปพิสูจน์กันไปทุกคนไป เอาละครับ คืนนี้ก็ทุกคน มา3คนแบบนี้นี่ยังไงก็ไม่มีกลัวนะครับผม ก็ถ้ายังไงใครที่สงสัยว่านี่คือใครก็เป็น เพื่อนเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องครับที่สมัยเคยทำยามด้วยกันนะทุกคนสมัยที่ยังต้องดิ้นรนกันนะ ก็นานมากเลยนะครับ นี่นะครับคืนนั้นที่ผมมาคนเดียวนะทุกคน
โอ้น่ากลัวมากพี่แฟรงค์ เข้ามาปุ๊บก็ขนลุกเลยพี่ดูดิ
น้องนันเข้ามาปุ๊บก็ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกเลย
เป็นไง
กลัวไหม
ก็ หวั่นๆอยู่มั้ง
ก็
แต่ได้ไม่มีปัญหา
ป้าเขาก็เป็นคนกาญจนบุรีนะทุกคนแต่ว่าแค่คนละพื้นที่คนละอำเภอนะครับ
ไม่กลัวไม่กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะครับ
กลัวงูอย่างเดียว
กลัวงูอย่างเดียว
ผีไม่เคยกลัว
เขาบอกว่าผีไม่เคยกลัว
วันนี้มาลุยกับน้องแฟรงค์ดูสิ
มีใครอยู่ไหมครับ
น้องนันลุยก่อนดูดิ
โอ้พี่เข้ามาในห้องก็แม่ง
เป็นไง
น่าขนลุกมากพี่
นี่ก็น่าจะเป็น
โอ้
จอมปลวกนะทุกคน
น่ากลัวมากพี่
ที่เขาบอกว่าเฮี้ยนเนี่ยไม่รู้ว่า เฮี้ยนจริงหรือเปล่าแต่ที่ผมมาเนี่ยทุกคนเต็มๆนะครับผมโดนคนเดียวเนี่ย
เจอไหมวันนั้นน้องแฟรงค์เจอไหม
เจอ เต็มๆเลยอ่ะ ผมเนี่ยต้องรีบกลับเลยอ่ะ
บอกแล้วตรงนี้ ข้าวมันดัง ข้าวลือดังมากตรงเนี้ย เท่าที่ฟังมานะ
นี่นะทุกคนดูไป
เฮ้ยพี่มีไข่นกด้วยพี่
ไข่นกเหรอ
ใช่พี่
นะ
ไม่รู้ไข่นกอะไรพี่สองฟองเนี่ย
มันคือไข่อะไรวะไข่ตุ๊กแกหรือเปล่าหรือว่าไข่นกน่าจะไข่นกนะทุกคน
ไข่นกพี่
ไหนไหนดู
นี่
นี่ปะ
อันนี้ไข่นก
ไข่นก
ไข่นกถ้าไข่ตุ๊กแกมันจะเป็นแผงเกาะอยู่ กับข้างฝาเลยแต่อยู่ในซอกไม่มีโล่งๆอ่ะ
ดูบรรยากาศดิ
วันนั้นน้องแฟรงค์มาเจอตุ๊กแกนี่
ใช่
กลางวันที่มาใช่ไหมที่
ใช่
ฟ้าพามา เฮ้ยทำไมลมมันเงียบอ่ะ
เงียบจริงลม
ทำไมลมมันนิ่งอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ยพี่แฟรงค์ดังมาจากบนหลังคาพี่
อะไร ไม่ได้เขาต้องตัวติดไว้งั้นโดดออกไป ไปดูสิ
มีแล้วป่ะนั้น
ไม่มีอะไรเลยพี่แฟรงค์
ถ้าลุยก็ต้องลุยทุกคนคืนนี้ นี่ถ้าเจอแบบว่าเต็มๆนี่คือ
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องตามหานะครับ
เฮ้ยอะไรวิ่งหลังคาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรวิ่งบนหลังคาทุกคน
มาใกล้ๆที่ได้ยินเสียงเร็วๆ เสียงมันวิ่งอยู่เนี่ย เฮ้ย จริงๆ จริงๆเสียงอะไรไปใกล้ๆ
เฮ้ยพี่วิ่งมาทางนี้
ไปทางนู้นน่ะนั่น
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครครับ
เฮ้ยอะไรวิ่งบนหลังคาวะนั้น
เอออะไรวิ่งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ทุกคนลองฟัง
เฮ้ยพี่มันวิ่งมาฝั่งนี้แล้ว
นิ่งๆนั่งนิ่งๆฟังเสียงดิ
อะไรวะ
ใครอะ
อะไรวิ่งบนหลังคาวะทุกคน เมื่อกี้ประตูเหมือนมีคนเคาะเลย
มีคนเดินผ่าน
เหมือนมีคนเคาะด้วยเดินผ่านด้วย
ใช่พี่ ผมออกไปดูแล้วไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ดังในห้อง
เฮ้ยกูบอกมีคนนะ
ไม่น่าจะมีคนได้นะ
มีใครอยู่เปล่า
ทุกคนดู
อุ้ยขนลุกมากพี่
พระจันทร์ดิ
ตรงนี้น่าจะไม่มีใครมามั่วสุมนะ
ไม่มีคนมามั่วสุมอยู่แล้ว
ไม่ใช่แน่เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
นั่นแหละอะไรไม่รู้วิ่งอยู่บนหลังคา ออกไปดูไหม
ไปเดินรอบๆดูสิไป ไปเลยไป
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้เรื่องเฮ้ยไอ้นั้น
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
ใครวะ เอ้ย
อุ้ยพี่ไปได้แล้วก็ไม่รู้พี่ไวมากพี่
ล้อมบ้านดิ ไม่เจอไม่เจอเฮ้ยเมื่อกี้นานเห็นป่ะ
เห็นพี่ผมเห็นจะจ่าเลยพี่
เมื่อกี้เห็นเต็มสองตาเลยอะ
เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้เลยพี่อยู่หน้าประตูเลยพี่
ใช่เห็นเหมือนกัน
ปัญหาเลยใจเต้นเลย เฮ้ย
เอาแล้วไง
ใครอะ ใครครับ
เฮ้ยฟ้าวิ่งออกมาไม่มีนะ
โอ้พี่แฟงลมมาขึ้นแรงพี่แฟง
นั่นดิ แล้วก็ลมมันก็มาแรงมากอะ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวหยุดอะไรวะเนี่ย
เป็นไงน้องนัน
โอ้น่ากลัวมันดังพี่
เฮ้ยอย่าไปเล่นนะนะ ตอนนั้นพี่แฟรงค์มาคนเดียวก็ป้าอยู่นอก
น่าจะเป็นผู้หญิงที่โดนยิงตายอะพี่
ใช่ แล้วก็จิ้งจกทักด้วยตอนนี้
นี่ไม่มีใครอยู่เลยนะนานแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เสียง
ใคร
นั่น
อะไรน้องนัน
อะ
อะไร
ไม่รู้ดิ ดังมาจากหลังประตูเนี่ยใครอะ
ถ้าเจอเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีคนวิ่ง
เฮ้ยว่ามันดังแรงนะนั้น
ใครอะ
ลมแรงมากข้างนอก เจอแบบ
เฮ้ยไม่เจอ อะไรวะ
จอมปลวก ไม่เชื่อลองฟังดีๆเหมือนมีเสียงคล้ายๆคนเดินอะ
ใช่พี่ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ยดังมาจากห้องน้ำนาน
ใครอะ
เฮ้ย
ดังมาจากห้องน้ำ
ใครอะ
เฮ้ย เฮ้ยดังในนี้เลยอะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินป่ะเมื่อกี้
ได้ยินเหมือนกันพี่ ต้องออกไปดูข้างนอกก่อนนะพี่
น้องนานลงไปดูข้างนอกดิ
ข้างนอกก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่
เฮ้ย พูดไม่ออกแล้วกู
ทำไมอ่ะกลัวเหรอ
เฮ้ย
ตอนนี้พูดไม่ออกเลยนะ
กูมันจะได้ยินเสียง มันมาเดินหลังคาอีกแล้วอะ
ใช่เหรอ
จริง
เสียงมาตรงหลังคานะ
ได้ยินเต็มสองหูเลย ไม่ใช่นกแน่เหมือนคานเหมือนเสียงมันเด็กคานอะ
ใช่เหมือนเสียงเด็กคานนะใช่
เพราะกลางคืนไม่มีนกมาลงหลังคาแน่
อะไรกันแน่วะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
ดู ดู
อะไรโหตุ๊กแกนะว่าตัวเบลเลอร์เลยนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยตุ๊กแกมาจากไหนวะ
เฮ้ย
ส่องดิ โหตัวใหญ่มากอะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
ตุ๊กแกตัวใหญ่มาก
ถ้ามีตุ๊กแกนะโบราณเขาว่านะบ้านร้างมีตุ๊กแกอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ก็ยังอยู่ไง
เจ้าของอะ
ยังอยู่ไง
ดวงวิญญาณอะนะ
ถูกยังอยู่ตรงนี้ไง
ใช่ คืนนั้นผมมาก็แบบเนี้ย
ไม่งั้นนันไม่เจอเมื่อกี้ฟ้าแวบแวบ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ยดังมาจากไหนบ้านพี่
นะ
ใครครับ
ดังมาจากในบ้าน ป้าลองเดินไปดู
เฮ้ยพี่
อะไร
เฮ้ย
ฝั่งนี้เร็วพี่
เฮ้ย
เร็ว
นั่น
เห็นไหมพี่
เฮ้ย ทันป่ะ
ไม่ทันพี่
เฮ้ย
เอ้ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยประตูปิดเอง
เฮ้ยหน้าต่างมันปิดเองอะ
นั่น
หน้าต่างมันปิดเองอะนั่น
อะไรอะ
เฮ้ย ทำไมมันเริ่มแรงขึ้นอ่ะ มันแรงขึ้นเรื่อยๆเลย
แรงจริงพี่ แรงแรงแรงมากพี่บ้านหลังนี้
เฮ้ย
ดังมาจากในห้องพี่
ดังมาจากในห้องวะ
ดูนะดูนะเมื่อกี้หน้าต่างเปิดอยู่นะ
เฮ้ยหน้าต่างปิดนาน
เฮ้ยมีเจ๊ผมอยากกระโดดเปิดอยู่เลยพี่
หน้าต่างมันปิดอีกแล้ว
เฮ้ยแฟงลมมันแรงขึ้นว่ะ
ใช่ ข้างนอกลมแรงไหม
ลมแรงขึ้นอ่ะ
โหลมแรงจริง เนี่ย
ลมมันแรงขึ้นอ่ะ แต่เข้ามาข้างในลมนิ่งอ่ะ
ข้างนอกอะลมแรง เอ้ย
ช่วยได้ไหมพี่
เฮ้ย
มันมีเสียงมาทางด้านหลังวะ
นั่นเฮ้ยนั่น
ดังจัง ใครอะ
เป็นไงความรู้สึก เป็นไงความรู้สึก
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
โอ้
คนลงมากพี่
พอเวลาอยู่ข้างในบ้านนี่ลมไม่ค่อยมีเลย
ใช่พี่
ถูกลมนิ่งเลยอ่ะ อะไรวะ
แต่ก็ทีแรกก็ได้ยินเสียง
ของใจ เสียงคานเสียงเดินเนี่ย เสียงคือคากคือคากลงไปข้างล่างข้างหลังเนี่ย
ไม่รู้ว่าเสียงอะไรอ่ะดูที่ข้างนอกลมโคตรแรงอ่ะ
พอให้เข้าในบ้านร้อนจีเลย
หน้าต่างก็เปิดนะ
ใช่
ลมก็ต้องเข้าได้ดิ
ดูที่ลมแรงมากเลย บรรยากาศโดยรอบนี่คือแบบ ลมมันมาแรงมากเลยนะทุกคนตอนนี้
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่แฟง
อะไร
นั่น
พี่แฟง
อะไร
เฮ้ย
เห็นไหมพี่
เฮ้ยน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องนั้น ใครวะ เฮ้ยไปไหนวะนั้น
ไอ้
ไปไหน
นั่น
เฮ้ย
นั่นข้างหน้า
ใครอะ อยู่ตรงนั้นแหละใครอะ
เฮ้ย ใครวะนั้น
เฮ้ยใครวะ
เขาจะเดินไปไหนก็ไม่รู้พี่แฟง ป้าครับ
เฮ้ยไปไหนวะ
เดี๋ยวนั่นหยุดก่อนดิหยุดก่อนดิดูก่อนดิ
ชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่พี่
ดูก่อนดิ เฮ้ยจะมาเดินอย่างนี้เหรอไอ้นั้น
นั่นน่ะดิ
ตามดิ ตามดิเฮ้ยรอด้วย
เฮ้ยนั่น เฮ้ย
เฮ้ยพี่แฟง หายไปแล้วพี่
เฮ้ย
ไล่ไม่ทันพี่
หายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ว่าจะมาแอบในดงหนามนี่ก็คงไม่ใช่อ่ะ
น่าจะไม่ใช่คนแน่ๆเลยพี่
ไม่ใช่คนแน่
เฮ้ยใครวะ
น้ำก็นิ่ง
ไม่มีใครอ่ะ เฮ้ยถ้าบอกว่าจะมาแอบในดงหนามนี่คงไม่ใช่อ่ะทุกคนอันนี้มันเป็นดงหนามนะครับอันเนี้ย
โอ้ไม่ต้องเข้าไปเลยลองดูดิ
เฮ้ยอันนี้เหมือนมันมีศาลพระภูมิว่ะ
ฮะ
หรือว่าอะไรวะ
ไม่มีอะไรวะ
มันคืออะไรวะอยู่ใต้ต้นไม้
โอ้ยจอมปลวกกันดิโคนต้นตาลเปล่า
เหมือนคนต้นตาลเลยแต่มันมีแต่หนามอ่ะ
จอมปลวกนี่นะ
ถ้าเป็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแฟงอะไรวะเนี่ย
เงา
วิ่งเงาอะไรพี่
เฮ้ยเงาอะไรวะนั้น
เงาอะไรอะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูดิ
คนหรือเปล่าวะ
เนี่ย ผมนี่เลยพี่ เดี๋ยวผมเงาอย่างนี้เลยพี่
เฮ้ย
น่ากลัวมากพี่พอเราออกมาข้างนอกนี่ดูดิพี่ไฟคนแรงเลย
ลมโคตรแรงอ่ะ
พอเราเข้าในบ้านนี่ร้อนยิ่งกว่าไฟอีกพี่
น้ำก็นิ่งก็ว่าโดดลงน้ำหนีก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ใช่น้ำนิ่งมาก แล้วก็ข้างนอกเนี่ยลมแรง ข้างในเนี่ยคือนิ่งจัดเลย
เฮ้ยไอ้นั่น
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยพี่ ประตูมันปิดอยู่พี่ก็ปิด
นั่นเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น หน้าต่างปิดได้ไง เฮ้ย
เฮ้ยเสียงคนเดิน
ใครเดินน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เสียงคนเดินบริเวณใกล้ๆนี่เลยอ่ะ เงียบไปละ
ข้างนอกข้างนอกนั่นข้างนอกข้างนอกเร็วเร็ว เร็ว
ดูที่นั่น เพื่อเป็นคน
เป็นไรไหมป้า
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแก๊กๆอยู่ตรงนี้เดินอยู่ตรงนี้
ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้แหละ
โดนในรองเปล่าพี่
ในนั้นมีอะไรนั่นดูดิ
โอ้โหใครจะมากระโดดในรองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลึกขนาดนี้
เปล่า ลูกตา
ลึกมาก
เฮ้ยเดี๋ยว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  เขาว่ามันมีเงื่อนงำนะ การตายของสองแม่ลูกเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
สองแม่ลูกนี่เขาว่ามีเงื่อนงำนะ เพราะเด็กก็อยู่ในนี้
ถ้าเป็นคนนี่กระโดดนี่ขาหักเลยพี่
ถ้าเป็นคนนี่คงไม่ลงไปแอบแน่หนีไม่พ้นหรอก
นี่เพราะอะไรเพราะเขาต้องเปิดฝาทิ้งไว้
ลองอย่างเงี้ย
เฮ้ย
จิ้งจกทักว่ะ
ทำไมเขาท่าเลยวะ
ทำไมอ่ะ เอาไงอ่ะ
ทำไมเขาท่าเลยวะ
จิ้งจกทักด้วยพี่
นี่ลมมันแรงแล้วเนี่ย
ป้าดูเวลาที่กี่ทุ่มแล้วตอนนี้ นั่น
โอ้โหไม่ได้ใส่นาฬิกามาเลย
ไม่ได้เอานาฬิกาอะไรมาด้วยอ่ะ
นาฬิกาอยู่
น่าจะ5 ทุ่มเลยพี่
ดึกแล้วอ่ะ
น่าจะเกือบถึงคืนแล้วมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันปะ เอาไงดีพี่
เรามาก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วนี่
ผมว่า กลับกันก่อนดีไหมพี่
ถึงนี่4 ทุ่มแล้ว
อะไรนะ
กลับดีกว่าไหมพี่ผมว่า
กลับอ่ะปะ เอาไง
กลับสิ
ทุกคนครับ
เดี๋ยวไว้มาอีกรอบนึงดีกว่า
ทุกคนครับถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคน คือแบบตอนนี้มันเริ่มดึกแล้วก็เริ่มหลอน ทุกทีทุกทีแล้วนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย
เฮ้ยใครเดิน
เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยดีๆนั่นดีๆ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงข้างในบ้าน
เฮ้ยยังมีคนปิดประตูบ้านนี่หว่านั้น มันวิ่งแล้วมันวิ่งไม่ไปแล้ว
ไหนวะ
ดูดิมันรู้เรื่องไหมดิ เฮ้ยเฮ้ย เสียงมันเด็กร้องอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้นั้น นั่นประตู
เฮ้ยพี่มีแค่ประตูขยับพี่
ขยับจริงขยับจริง
เมื่อกี้น้องนันบอกประตูมันขยับเองนะครับ
ที่เขาตอกไปอยู่ข้างนอกไว้น่ะขยับจริงเหมือนพยายามจะเข้าเปล่า
ออกไม่ได้ด้วยอีกอย่าง เอาไงดีพี่ผมว่ากลับไปก่อนดีกว่าพี่
ไป กลับกันดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมมีโอกาสอ่ะผมจะมาอีกรอบหนึ่งแน่ๆรอบเนี้ยผมจะมาเซ่นไหว้ด้วย
โอ้วันนี้
ผมจะเอาขนมแล้วก็เอาน้ำแดงเอาของ
ไปพี่
ไป
เฮ้ย
ไปเริ่มอันตรายแล้ว เฮ้ยเริ่มเพี้ยนว่ะ
เฮ้ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
แฟงมาขอขมาเขาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
อะไรนะ เดี๋ยวเรามารอบใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวมาแล้วไม่ปะ
ไปทุกคนไปพี่